แหลงสะคิด สะกิดข่าว
นายกไทย สปป.ลาว ผลักดันความร่วมมือส่งเสริมการท่องเที่ยว การเดินทางระหว่างกัน พร้อมแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดน และปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ เพื่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวนุ้ยมีข่าวดีมาบอกกันเลยล่ะ เพราะว่านายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เข้าพบปะหารือกับนายสอนไซ สีพันดอน นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในช่วงระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนและก็ออสเตรเลียสมัยพิเศษ เพื่อฉลองวาระครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ โดยภายหลังเสร็จสิ้นการหารือเนี่ยนะ นายชัย วัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้สรุปเนื้อหาสำคัญดังนี้จ้า นายกรัฐมนตรีได้มีการเชิญนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ แล้วก็ยินดีที่ไทยและก็ สปป.ลาว เขาได้เริ่มโครงการเพื่อแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนแล้ว โดยการเพิ่มขีดความสามารถให้แก่หน่วยงานของฝ่ายลาว โดยทางฝ่ายไทยเนี่ยนะ ก็พร้อมสนับสนุนฝ่ายลาวเพิ่มเติม โอกาสนี้เนี่ยนะ ทั้งสองฝ่ายก็ได้หารือถึงประเด็นต่างๆ ที่สำคัญ ได้แก่ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็การเดินทางระหว่างกัน ซึ่งนายกก็ได้มีการผลักดันแนวคิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงหกประเทศ ซึ่งเป็นการสนับสนุนแคมเปญปีแห่งของการท่องเที่ยวลาว โดยกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือในรายละเอียดต่อไป แล้วก็ให้ฝ่ายลาวเนี่ยนะ เร่งรัดการกำหนดที่ตั้งของ Common Control Area หรือว่า CCA ในฝั่งลาว เพื่อลดระยะเวลา และก็ค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการทั้งสองฝ่ายในการนำเข้าและก็ส่งออกสินค้า โดยฝ่ายไทยก็เห็นควรว่าให้ตั้งที่บริเวณมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ก็คือจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็สะหวันนะเขตเป็นที่แรกนั่นแหละจ้า นอกจากนี้นี่นะ ตามที่ฝ่ายลาวมีคำขอ ไทยก็ยินดีสนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการซ่อมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 ก็คือที่หนองคายแล้วก็เวียงจันทน์ แล้วก็ไทยก็พร้อมจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีของสะพานในปีนี้ ซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศได้อีกด้วยจ้า ส่วนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยนะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ นายกก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทั้งสองฝ่ายประสานกันอย่างใกล้ชิดในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหายาเสพติด และก็รวมถึงการฉ้อโกงออนไลน์นั่นแหละจ้า เพราะฉะนั้นนี่ก็นับเป็นความร่วมมือร่วมกันระหว่างสองประเทศของไทยและก็ลาวนะจ๊ะ บ๊ายบาย